A few moments later.
And action.
เป็นอะไรไปคะพี่ทามี่
ก็จะสอบเก็บคะแนนประวัติศาสตร์สิเพลินรอบนี้ได้คะแนนน้อยมากเกือบเอาตัวไม่รอดแน่
ไม่รอดยังไงคะ
ก็เกือบตกนะสิและเพลินได้คะแนนเท่าไหร่ล่ะ
เราได้นี่
ยี่สิบหรอเพลิน
สองตั้งหาก เราเล่นเราเล่นเราได้ยี่สิบ
โหเก่งจังเลยอะเพลินทำได้ไงอะ
อ่านหนังสือสิคะที่รัก
โหงานมโหรีมากเราอ่านไม่ค่อยเข้าใจเลยอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟัง
ไปฟังกันเลย
สวัสดีค่ะ พวกเราชาวละโวโหฮิววันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาณาจักรละโวมาฟังกันเลย
อาณาจักรละโว้ บ้างเรียกละวรัฐหรือละโวโยธิยา ในเอกสารจีนคือหลอหู มีข้อมูลอยู่ในพงศาวดารเหนือพอจะสรุปได้ว่า เมืองละโวมีมาตั้งแต่พศหนึ่งพันสองแล้ว มีเมืองลพบุรีเป็นเมืองหลวงตั้งอยู่ทางภาคกลางในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีอาณาเขตตั้งแต่ชัยนาทลงมาจนถึงประจวบคีรีขันธ์ ทางด้านตะวันตกจดมริดทวาย ด้านตะวันออกจดนครราชสีมา ละโวเป็นรัฐที่อยู่ร่วมสมัยกับทวารวดี และเคยเป็นเมืองสำคัญของเมืองทวารวดี ตั้งอยู่ในบริเวณลุ่ม แม่น้ำเจ้าพระยาตะวันออก มีแม่น้ำสำคัญสามสายไหลผ่าน ได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรีค่ะ
ด้านการปกครอง ละโว้ได้รับอิทธิพลจากชาวต่างชาติ อย่างเช่น อินเดีย เช่นเดียวกับทวารวดี ทั้งในด้านการปกครองที่รับเอาแนวคิดเรื่องการปกครองโดยกษัตริย์ หรือเรียกว่าระบบราชาธิปไตย มีการแบ่งชนชั้นทางสังคมออกเป็น ชนชั้นสูง ชนชั้นสามัญ และทาส ด้านศาสนา นับถือทั้งศาสนานิกายเถรวาทและนิกายมหายาน และได้รับอิทธิพลความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระพุทธศาสนานิกายมหายานที่นับถือพระโพธิสัตว์และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ทั้งลัทธิโสวะและลัทธิไวษณพได้เข้ามามีบทบาทในละโว้แทนที่พระพุทธศาสนานิกายเถรวาท โดยเฉพาะในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด มีการสร้างสถาปัตยกรรมและประติมากรรมความเชื่อในศาสนาเหล่านี้เป็นจำนวนมาก เช่น พระปรางค์สามยอด ปางแขกเทวรูป พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เทวรูปพระนารายณ์ รูปสลักพระพรหมบนแผ่นศิลา
ด้านเศรษฐกิจ อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพที่สำคัญ เพราะมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีเส้นทางในการติดต่อค้าขาย รวมทั้งเป็นศูนย์กลางในการติดต่อระหว่างชุมชนโดยรอบ ละโว้มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำสำคัญ ซึ่งช่วยในการติดต่อค้าขายกับดินแดนภายนอกเป็นโดยสะดวก เช่น จีนและอินเดีย สินค้าสำคัญที่พบ เช่น เครื่องถ้วยจีน เหรียญกษาปณ์ที่มีรูปพระอาทิตย์ครึ่งดวง ซึ่งเป็นของอาณาจักรฟูนัน แสดงถึงความสัมพันธ์ของอาณาจักรโบราณในดินแดนไทย
เราได้ยินมาแว่วๆว่าอาณาจักรละโว้มีความเกี่ยวข้องกับเขมร มันเป็นยังไงอะเพลิน
มามาเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
ละโว้ภายใต้อิทธิพลของเขมร ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด ศิลาจารึกหลักที่ ยี่สิบเอ็ด จารึกศาลสูงเมืองลพบุรี เป็นจารึกของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง เนื้อความในจารึกกล่าวว่า พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ได้ยกทัพมาตีเมืองนวปุระ หรือเมืองลพบุรี นอกจากนี้จารึกศาลเจ้าเมืองลพบุรี จารึกในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง กล่าวถึงการกัลปนาที่ดิน คนใช้ และสิ่งของต่างๆ ถวายพระนารายณ์ ปราบจารึกทั้งสองหลักที่ใช้ภาษาขอมโบราณ แสดงให้เห็นอิทธิพลของเขมรจากเมืองพระนคร ที่มีอิทธิพลต่อดินแดนในประเทศไทย ทำให้ช่วงนี้ละโว้ได้รับอิทธิพลจากศิลปวัฒนธรรมจากเขมร ต่อมาหลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดสวรรคตแล้ว อาณาจักรก็ค่อยๆเสื่อมอำนาจลงเรื่อยๆ และหมดอำนาจไปในที่สุด ทำให้อิทธิพลเขมรในดินแดนสยามประเทศลดลงตามไปด้วย และเมื่ออาณาจักรอยุธยาสถาปนาอำนาจขึ้นมาในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ก็ได้ขยายอิทธิพลเข้ามารวมละโว้เป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาในที่สุดค่ะ Action
อ๋อ เข้าใจแล้วเพลินขอบคุณมากนะ
รอบนี้ขอให้ได้เท่านี้นะทามี่
ยี่สิบใช่ไหม
สอง
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้
บ๊ายบายค่ะ